ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะ ไปดูชัดๆอีกมุมท่านผู้ชมเสา ตึกสตงนี่วินาทีถล่มหักป๊อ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 ก นะ ด้านล่างนี่หักหักแบบหักง่ายง่ายไม่รู้ทำไมมันหักง่ายจัง โอ้โห นะครับหักเลยแบบหักแกรกสี่เส้นเลยหักแกรกเรียงกันเลยนะ โอ้ยนี่หนีตายนะคนก็วิ่งหนีตายไม่รู้วิ่งทันหรือเปล่า นะครับคนที่เห็นในคลิปนี้ไม่รู้ว่าเขาวิ่งทันไหมนะ เออ <coughs> นี่ฮะ โอ้โหตรวจสอบไปตรวจสอบมาตอนนี้กลายเป็นว่านะครับ ตึก ของทางข้าราชการ หมายว่าตึกตึกอื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่ตึกนี้นะปรากฏตอนนี้ เสียวไส้กันเป็นแถบๆข้าราชการบอก กูไม่กล้าทำงานแล้วตอนนี้ตึกสรรพากรนะตอนนี้ก็มีการบอกว่าเป็นตึกสีแดง ไม่สามารถที่จะ เข้าไปทำงานได้ นะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเข้าไปเดินเข้าไปทำงานปุ๊บมันจะเกิดสั่นไหวไงท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเข้าไปเดินคนเดินน้ำหนักมันอันนี้ สั่นไหวปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวถล่มขึ้นมาทำไง นี่ก็ลุ้นกันนะเนี่ย ลุ้นกันว่า จะมีตึกไหนถล่มเพิ่มอีกไหม เออ นะครับ <coughs> โอ้โหใช้เหล็กแบบไม่ได้มาตรฐาน นะ เออแล้วเห็นว่าไปบริษัทนี้ไปรับงานไอ้เสาตอหม้อรถไฟความเร็วสูงอีกนะ โอ้โหแต่ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ใช่ไหมเสาตอหม้อเออ นะเอาก็ไปต้องไปตรวจสอบกันนะว่าใช้เหล็กใช้เหล็กแบบเดียวกันหรือเปล่า เออ ไม่ใช่ว่าเปิดวิ่งใช้แล้วรถไฟความเร็วสูงแล้ว ปรากฏว่าสั่นๆยึกยึกยึกถล่มนี่ไม่ไหวนะ เออนะครับรีบตรวจเนี่ยตอนเนี้ยกำลังสร้างเนี่ยรีบไปตรวจเลย นะถ้ามัน ถ้ามันไอ้ไม่ดีไม่อะไรก็จะได้แก้ไขกันทัน ไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วเริ่มใช้งานแล้วแล้วเกิดแผ่นดินไหวนี่ไม่ไหวนะฮะ เออรับรองรับแผ่นดินไหวไม่ได้เนี่ยโหแย่เลยนะทีเนี้ย ขี่รถไฟความเร็วสูงอยู่ฟิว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 วิ่งมาฟิวฟิวรถไฟรถไฟสั่นสั่นสั่นตกอย่างเงี้ยโอ้โห วินาศสันตโลเลย นะครับ <coughs> เออ นะ โอ้โหเสานี่เหล็กนี่บางบางไม่รู้ใช้เหล็กอะไร นะครับเออทำไมมันบางคนบอกโอ้โหนี่มันเหล็กหรือเหล็กเส้นหรืออะไรทำไมมัน บางจังทำไมมันเส้นเล็กจังเลย นะ เออ นะครับนี่นะฮะโอ้โห โอ้ยสยองขวัญ นะตอนนี้ก็ยังหาผู้รอดชีวิตนะก็มีผู้รอดชีวิต หลายหลายหลายคนนะที่รอดออกมาได้ นะครับผ่านไปสองสองวันสามวันแล้วตอนนี้ เออไม่รู้จะอยู่ยังไงนะไม่มีน้ำไม่มีอะไรกิน นะครับเขาเห็นบอกว่ามีโชว์ว่าเอ้ยมีกลุ่มคนอยู่กระจุกอยู่อยู่ตรง แบบ ตรงกลางๆด้วย นะ เออ <coughs> นะก็ขอให้รอดปลอดภัยเขาแล้วกัน นะครับเอาใจช่วยเอาใจช่วยโอ้แต่ตอนนี้คนไปบริจาคของเต็มไปหมดเลยนะ เออมีน้ำมีอะไรโอ้โหไปบริจาคข้าวบริจาคของกันเดี๋ยวนะความสามัคคีของคนไทย นะครับเออเอานะ โอ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ